มือมือมือชาละ
สนุกไหม
เออเมื่อยมือขับมอไซค์
มาทำอะไรที่นี่
ไม่ มาสิบปีสิบปีแล้วที่ไม่ได้มา สิบปีนิดๆอันนี้เรากลับมาจุดเริ่มต้นของชีวิต คือที่นี่ วันเดียวคงไม่พอ เดี๋ยวไปที่หนึ่ง